สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับ มาดูเรื่องระบบอนุภาคนะครับ เป็นเรื่องแรกของบทที่สี่ที่เกี่ยวกับการหมุนแล้วก็สมดุลกลนะครับ เราจะเข้าใจเกี่ยวกับการหมุนได้เนี่ยเราจะต้องเข้าใจระบบอนุภาคก่อนนะครับ นิสิตลองย้อนกลับไปดูเวลาเราอธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุมวล m นะครับ เมื่อมีแรงภายนอกมากระทำซิกมา F มากระทำมันก็จะทำให้เกิดความเร่ง A ใช่ไหมครับ เวลาเราอธิบายเราก็จะเริ่มด้วยกฎข้อที่สองของนิวตันซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แบบนี้นะครับ นิสิตสังเกตไหมว่าเวลาบางครั้งอาจารย์ก็วาดรูป M มวลเนี่ยเป็นรูปแท่งแบบนี้ แล้วก็มีแรงภายนอกมากระทำใช่ไหมครับ มีความเร่ง A แล้วก็อธิบายด้วยสูตรเดียวกันนี้ นั่นหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้สนใจรูปร่างของวัตถุเลยนะครับ เรามองเหมือนวัตถุเป็นจุดจุดหนึ่งไม่มีการหมุนนะครับ แต่ว่าในหัวเรื่องนี้เรากำลังจะเรียนเรื่องการหมุน เรื่องการหมุนนะครับ เพราะการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่ในแนวระนาบเหมือนที่เราเรียนว่า S เท่ากับอะไรนะ ยู ที บวกหนึ่งส่วนสอง เอ ที กำลังสองละ V เท่ากับ U บวก เอ ที อันนี้เป็นการเคลื่อนที่เหมือนกับเราเปรียบว่ามวลนี่เป็นจุด แต่ถ้าเกิดว่ามวลเป็นลักษณะรูปร่างแปลกๆแบบนี้แหละครับ อย่างแบบนี้ครับ ถ้ามีแรงมากระทำแรง F มากระทำซิกมา F มากระทำวัตถุจะเคลื่อนที่แบบไหน อันเนี้ยเราจำเป็นต้องใช้ระบบอนุภาคเข้ามาอธิบายนะครับ โอเค อ่ะ นิสิตครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นคำว่าระบบอนุภาคเนี่ยก็หมายความว่ามันมีอนุภาคหลายอันมารวมกันเป็นระบบใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นวัตถุมวล M เนี่ยเราก็จะอธิบายมันว่ามีอนุภาคต่างๆมารวมกันเกาะกันด้วยพันธะต่างๆ เกาะกันเป็นหนาแน่นเลยนะครับ เป็น solid เลย เป็นของแข็งเลย เขาเรียกว่าวัตถุแข็งเกร็งนะครับ solid body เนี่ยนะครับ เป็นวัตถุแข็งเกร็งไม่ไหลไม่ลื่นนะ ไม่ใช่ของเหลวนะ แต่เป็นวัตถุมีมวลมวล M เล็กๆเนี่ยนะครับ มีมวล เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ทั่วไปหมดนะครับ จน เอ็ม ไอ อะไรเงี้ยรวมกันไปหมด เวลามีแรงมากระทำปุ๊บเนี่ยถ้าแรงออกแรงบนนี้สมมุติว่ามันซิกมา เอฟ หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะ ออกแรงกระทำตรงนี้ ผลจะเป็นยังไง ถ้าเกิดอาจารย์ออกแรงซิกมา เอฟ สอง ออกแรงตรงนี้ ผลจะเหมือนกับซิกมา เอฟ หนึ่ง กระทำไหม หรือถ้าอาจารย์ออกแรงซิกมา เอฟ สาม ผลของการเคลื่อนที่นี่จะเป็นอย่างไรอ่านะครับ นิสิตลองจินตนาการเหมือนในชีวิตจริงนะครับ บางครั้งเนี่ยการเคลื่อนที่มันก็จะเลื่อนถลายไปใช่ไหม อย่างเช่นเนี่ยการเคลื่อนที่แบบเนี้ยเคลื่อนที่ไปได้มีการกระจัดแบบเนี้ย การเคลื่อนที่แบบเนี้ยเราเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบเอ่อเลื่อนที่นะครับ การเลื่อนที่ การเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะแบ่งออกเป็น หนึ่งแหละการเลื่อนที่ ภาษาไทยนี่ดีจังมันชัดเนี่ยเลื่อนที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า translation คือมันเปลี่ยนตำแหน่งไปคือเลื่อนไปเลยนะครับเลื่อนไปเลย ในกรณีที่เลื่อนเนี่ยอาจไม่หมุนนะครับไม่หมุน อ่าลักษณะเนี่ยแรงซิกมา เอฟ สาม เนี่ยอาจจะส่งผลให้วัตถุเนี่ยเลื่อนไป โดยที่ไม่หมุนแต่ถ้าซิกมา เอฟ หนึ่ง เนี่ยหมุนแน่ใช่ไหมครับซิกมา เอฟ หนึ่ง เนี่ยหมุนแน่หรือซิกมา เอฟ สาม นี่อาจจะทำให้หมุนได้นะครับในชีวิตจริง เพราะอันที่สองอาจารย์เรียกว่าการหมุน ซึ่งเราจะเรียนกันในบทนี้นะครับ rotation มีอีกแบบหนึ่งที่ทั้งหมุนทั้งเลื่อนนะครับ ทั้งหมุนทั้งเลื่อนเช่นเนี่ยซิกมา เอฟ หนึ่ง เนี่ยอาจจะทำให้มันหมุนด้วยเลื่อนด้วยนะครับ เนี่ยไม่ใช่หมุนอย่างเดียวแต่ทั้งหมุนทั้งเลื่อนไปด้วยอันนี้ก็พบได้ทั่วไป อย่างเช่นเราตีลูกกอล์ฟอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม ตีลูกเทนนิสเนี่ยหรือว่ายิงลูกปืนเนี่ยทั้งเลื่อนที่ไปด้วยทั้งหมุนไปด้วย นะครับซึ่งหลายคนก็พอจะรู้ว่าเวลาทำให้มันหมุนเนี่ยมันจะแหวกอากาศด้วยความสม่ำเสมอทำให้มันแม่นยำมากขึ้น เวลายิงลูกปืนเนี่ยเขาก็เลยทำให้ปากกระบอกปืนมันเกลียว นะครับลองศึกษาพวกนี้ดูเราก็จะรู้ว่ามีฟิสิกส์อยู่ในนั้นนะครับมีทั้งสองแบบเนี่ยเราเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ orientation นะครับ คือทั้งหมุนทั้งเลื่อนที่ก็เรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ translation บวก rotation <laughs> แล้วแต่นะครับเอาเป็นว่าฟิสิกส์หนึ่งเราสนใจตัวแรกกับตัวที่สองนี่นะครับแล้วตัวแรกเนี่ยเราเรียนไปแล้วได้ความสัมพันธ์พวกนี้มาละ ส่วนในตัวที่สองก็จะเรียนกันในบทนี้อ่ะไปว่ากันเลยนะครับ อาจารย์เลื่อนลงมา อ่าเริ่มต้นก็ต้องเรียนจากง่ายไปยากก่อนแหละอาจารย์ก็จะพาพวกเราดูอนุภาคอยู่แค่ตัวสองตัวก่อน นะครับ สมมุติว่ามี อนุภาค <coughs> สักสองตัว สอง เอ็ม เอ็ม หนึ่ง อยู่ตรงนี้มวล เอ็ม หนึ่ง มวล เอ็ม สอง อยู่ตรงนี้นะครับแล้ว อาจารย์ก็ล็อกมันด้วย ข้อต่ออะไรสักอย่างให้มันผูกกันไว้ อันนี้คือระบบอนุภาคมีอนุภาคย่อยอยู่สองตัวคือ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ไปไหนไปด้วยกันเพราะว่าตัวนี้ล็อกยึดไว้นะครับโอเคไหมครับ วิธีจะอธิบายการเคลื่อนที่ของมันสมมติว่ามีแรง F มากระทำ แรง F แรงซิกมา F มากระทำ ซิกมา F ไม่เท่ากับศูนย์มากระทำมันจะเคลื่อนที่อย่างไร วิธีการอธิบายเราก็ต้องเทียบกับแกนอ้างอิงด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ อ่ะเริ่มต้นเราก็ลาก ลากตำแหน่งตรงนี้ไปเลยครับ จากจุด origin ไปยังตรงนี้เราก็เรียกว่าตำแหน่ง อาร์ หนึ่ง โอเคไหมครับ แล้วก็ลากจากตรงนี้ไปยังตรงนี้ก็เรียกตำแหน่ง อาร์ สอง อาร์ สอง อันนี้เหมือนจุดนะที่อาจารย์วาดใหญ่ๆนี่แต่ว่าต้องให้เข้าใจว่าเป็นเหมือนจุดเพราะอนุภาคเล็กๆเนี่ยเรียกอนุภาคจุด นะครับ เนี่ย อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง อันนี้เวลามันมันแรงมากระทำเนี่ยมันก็ต้องเฉลี่ยไปใช่ไหม มันต้องเฉลี่ยกันมันคือแรงที่มากระทำกับระบบเนี่ยมันจะต้องถูกเฉลี่ย เราจึงสนใจค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยที่กระทำ ตรงนี้นะครับเวลาเราจะเฉลี่ยเราทำไง นิสิตจำได้ไหมเวลาเรามีข้อมูลมากๆมี ข้อมูลมากๆอยู่ที่แกน x สมมุติว่า สมมุติว่าอาจารย์ลากตรงนี้นะ อาจารย์วาดแกนลงไปตรงนี้เลยนะครับนี่ อันนี้อาจารย์ตั้งให้เป็นแกน x นะครับอันนี้ตั้งให้เป็นแกน y ไอเนี้ยอันนี้ เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะ เอ็ม สอง ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์ก็เป็น เอ็กซ์ สอง เอ็ม สาม ตรงนี้ใช่ไหมก็เป็น เอ็กซ์ สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม หก อันนี้ เอ็ม ไอ ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น เอ็กซ์ ไอ อย่างนี้เป็นต้นเพราะไอ้ค่า x เนี่ย ค่า x เนี่ยของแต่ละตัวก็จะมีอย่างเงี้ยแล้วมันค่า x ที่อยู่ตรงกลางค่าเฉลี่ยเนี่ยเวลาเราหาค่าเฉลี่ยเราหายังไงจุดตรงกลางของ x ทั้งหมดเลย เราก็จะหาโดย x bar เนี่ยเท่ากับอะไรนะ sigma xi ใช่ไหมครับ sigma xi x bar เท่ากับ sigma xi บวกกัน ใช่ไหมแล้วก็หารด้วยจำนวน n ทั้งหมดใช่ไหม sigma xi รวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวน n ทั้งหมดอันนี้สมมติเรามี n ตัว โอเคอันนี้คือวิธีการหา x bar พวกเราคงจะคุ้นชินอยู่ใช่ไหมครับ ทำนองเดียวกันฟิสิกส์เนี่ยเขาแยกแกนอยู่แล้วก็หา y ก็ทำนองเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าจะหา y bar ก็คือ sigma yi หารด้วย n ทั้งหมดนั่นเอง ทำนองเดียวกันครับนิสิตครับเวลาเราจะหา x อันเนี้ย x ของอาจารย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คือ x หนึ่ง อันนี้คือ x สอง ค่ากลางของมันก็ต้องเป็นอะไรครับ x หนึ่งบวก x สอง ใช่ไหม x หนึ่ง หารด้วย สอง อย่างนี้ใช่ไหมครับนั่นก็เหมือนเอาสองคันนี้บวกกัน หารสองใช่ไหมค่ากลางก็อาจจะเป็นตรงนี้ ทำนองเดียวกัน y y ก็ อันนี้ y สอง อันนี้ y หนึ่ง ค่ากลางของ y หนึ่ง y สอง ก็เป็น y หนึ่ง บวก y สอง ใช่ไหมครับหารด้วยสอง เพราะมีสองตัว ใช่ไหมครับ y หนึ่ง บวก y สอง หารด้วยสอง หารด้วยสองเสร็จปุ๊บก็น่าจะได้ตรงเนี้ยตัว y นิสิตเห็นไหมว่าจุดตัดเนี่ย x x bar y bar เนี่ยหรือ นี่นะค่ากลางของมันเนี่ยนะครับก็คือจุดเนี้ยคือจุดกึ่งกลางเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นมวลล่ะครับเราจะเฉลี่ยมวล มวลที่หนักที่สุดมันเสมือนมวลเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย เราเรียกมันว่าจุด ซี เอ็ม ครับนิสิตครับ จุดนี้เราเรียกจุด center of mass ในกรณีที่เป็นมวล นะครับ center of mass นั้นกรณีที่หา center of mass เราทำไงครับ เราก็เอา จุดนี้เป็นจุด ซี เอ็ม นะ ถ้าอาจารย์ให้ตรงนี้เป็น อาร์ เอ็ม จุดนี้นะอาจารย์ลากมาตรงจุดกลางนี่แหละ แล้วตั้งชื่อว่า อาร์ ซี เอ็ม นะครับ อาร์ ซี เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม เนี่ยเราจะสามารถหาได้จาก เอา เอ็ม หนึ่ง คูณกับ เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ เอ็ม สอง คูณกับ เอ็กซ์ สอง หารด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง อันนี้คือองค์ประกอบทางด้านแกน x เห็นไหมองค์ประกอบทางด้านแกน x อาจารย์ก็จะเป็น i องค์ประกอบแกน y ก็ทำนองเดียวกันก็ เอ็ม หนึ่ง อ้าวทำไมเท่ากับ บวก เอ็ม หนึ่ง วาย หนึ่ง บวก เอ็ม สอง วาย สอง หารด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง เนี่ยอย่างนี้นะครับอันนี้ j อันนี้คือ อาร์ ซี เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม ก็คือจุดเนี้ยเห็นไหมจุด x bar y bar นั่นแหละ นะครับหรืออาจารย์อาจจะเขียนว่า อาร์ ซี เอ็ม เนี่ย ก็คือ เอ็กซ์ ซี เอ็ม I บวก วาย ซี เอ็ม J นั่นเองนะครับโดยที่ เอ็กซ์ ซี เอ็ม ก็คือตัวนี้ เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็ม สอง เอ็กซ์ สอง ใช่ไหม เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง วาย ซี เอ็ม ก็คือ เอ็ม หนึ่ง วาย หนึ่ง บวก เอ็ม สอง วาย สอง นั่นเอง โอเคอันนี้คือกรณีที่มีอนุภาคสองตัว นิสิตลองเดาซิว่าถ้ามีอนุภาคสามตัวจะเป็นยังไง ก็จะบวกต่อไปใช่ไหมครับ ถ้าเป็นอนุภาคสี่ตัวจะเป็นยังไง ก็จะบวกต่อไปเรื่อยๆ จึงเป็นสูตรออกมานะครับ อาร์ ซี เอ็ม ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก เอ็ม สอง อาร์ สอง บวกไปเรื่อยๆครับมีกี่ตัวก็ว่าไป อันนี้ก็เป็น เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง บวกไปเรื่อยๆมีกี่ตัวก็ว่าไป หรือถ้าเราจะเขียนให้เป็นรูปทั่วไปเราก็จะได้เป็น อาร์ ซี เอ็ม ก็คือ ซิกมา M I R I โอเคไหมครับ M I R I หารด้วย ซิกมา M I ซึ่ง ซิกมา M I ก็คือมวลทั้งหมดนั่นเอง ก็เป็น ซิกมา M I R I นะครับ หารด้วย M ใหญ่นั่นแหละ เมื่อ M ใหญ่นี่คือ ซิกมา M I ใช่ไหมครับ ในกรณีแบบวัตถุที่มันเป็นแบบนี้เรานับมวลไม่ได้ แบบนี้ครับ แบบข้างบนเนี่ย มันมีมวลมหาศาลมากมาย นักฟิสิกส์ก็ใช้วิธีการ integrate แล้วครับนิสิต อาร์ ซี เอ็ม ก็จะได้จากการเปลี่ยนตัวนี้ก็คือ take limit ไอตัวนี้เท่ากับหาศูนย์เล็กๆนะครับ ก็จะ integrate R dm เล็กๆใช่ไหมก็ R dm นะครับ หารด้วยข้างล่างก็เป็น M ใหญ่นั่นแหละ หรือ integrate dm นั่นแหละนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็หมายถึง integrate R dm หารด้วย M นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็นิสิตก็ <coughs> น่าจะต้องจดจำแหละ อาร์ ซี เอ็ม เท่ากับสูตรเนี้ยนะครับ สูตรเนี้ยนะครับ กับตัวเนี้ย integrate เนี่ย เดี๋ยวพอไปดูตัวอย่างก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ โดยที่เทคนิคสำคัญไอ้ ดี เอ็ม เนี่ยคืออะไร ดี เอ็ม สมมติว่าเป็นกล่อง เป็น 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 เป็นกล่องนี้นะ เนี่ย กล่องที่มีปริมาตรกว้างคูณยาวคูณสูงเงี้ย อยู่ในแกน x แกน y เงี้ยนะครับ แกน x แกน y อันนี้ x อันนี้ y อันนี้ z กล่องแบบเนี้ย เวลาเราให้เป็น ดี เอ็ม เล็กๆ ดี เอ็ม เล็กๆอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ ดี เอ็ม เล็กๆ อันนี้เป็น ดี เอ็ม ถ้าความหนาแน่นมันคงตัว โลเท่ากับมวลต่อปริมาตรในคงตัวก็แสดงว่า ดี เอ็ม เล็กๆเนี่ยก็จะมีความสามารถปริมาตรเท่าๆกันใช่ไหม ดี เอ็ม ส่วน ดี วี ก็จะเท่ากับโลเหมือนกัน ถ้าย้ายข้างสมการขึ้นมา ดี เอ็ม ก็จะได้เป็นโล ดี วี นั่นเองอ่าพอเราได้ ดี เอ็ม เท่ากับโล ดี วี ปั๊บ เราก็จะรู้แล้วครับ ใครที่เคยเรียน integrate มา ดี วี ถ้าสามมิติก็ต้องเป็นอะไรลูก ดี เอ็ม เท่ากับโล ดี เอ็กซ์ ดี วาย ดี แซด นั่นเอง ถ้าเอาเข้าไปแทนในนี้ เราก็จะได้ อาร์ ซี เอ็ม ในพิกัดฉากนะ ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน M แหละ integrate R R ก็คืออะไร x R เวกเตอร์ R ตัวนี้ก็เป็น x i บวก y j บวก z อย่างนั้นใช่ไหมครับ เนี่ย เนี่ย ไอตัว r ตัวเนี้ย ก็เป็น dx dy dz คูณกับโล ดึงออกมาข้างนอก เพราะว่าโลเป็นค่าคงตัวก็ดึงออกมาข้างนอก นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นอีกสูตรหนึ่งสำคัญ แต่อาจจะนี่ไม่ต้องจำ เพราะว่าเราตอนที่เราไปทำตัวอย่าง เราก็จะรู้ว่า ดี เอ็ม คืออะไรอยู่แล้วนะครับ โอเค อาจารย์ลาไปเท่านี้นะ เกี่ยวกับจุดศูนย์กลางมวล เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูตัวอย่างนะครับ สวัสดีครับ